สวัสดีค่ะ พบกับสุขที่ซ่อนอยู่ อี พี หนึ่ง Hidden Happiness วันนี้โอจะพาไปเที่ยว Sun Moon Lake ค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย
เช้าแล้วค่ะ ที่ Sun Moon Lake เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราลงไปกินอาหารเช้ากันที่โรงแรมนะคะ Sun Moon Lake I love you อืม เดี๋ยวเรารอประมาณเก้าโมงครึ่ง พี่เจ้าของเขาจะขับรถไปส่งเราตรงท่าเรือเพื่อไปขึ้นเรือกัน
และเราก็ออกเดินทางไปท่าเรือชุยเซอร์กันค่ะ
เมื่อพี่เขามาส่งเราตรงท่ารถบัสแล้วนะคะ ที่จะมีเซเว่นใหญ่ๆเนี่ย เราต้องเดินตรงขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อที่จะไปขึ้นเรือกัน เขาก็แนะนำว่าตอนขึ้นกระเช้าอ่ะ ให้เราอ่ะขึ้นกระเช้าที่เป็นสีเขียว เพราะว่าพื้นกระเช้ามันจะใสค่ะทุกคน เออเคยมารอบนึงที่เหมาคงแล้วก็คือสวยจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดพื้นตรงพื้นมันเป็นใสๆอ่ะเราก็จะเห็นพื้นเห็นข้างล่างหมดเลย แบบว่าพื้นที่ข้างล่างเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปกัน เราขึ้นมาแบบว่าเรือใกล้จะออกแล้วอะอีกประมาณ สองสามนาทีนะคะ คนเต็มเรือเลย นี่ขนาดวันธรรมดานะ คนยังเยอะขนาดนี้เลยอะ ก็คือบัตรที่เราซื้อมาจะเป็น one way นะคะทุกคน สามารถขึ้นได้ รอบเดียว ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูเรือดีๆด้วย ที่นี่เป็นท่าเรือซวงกวาง จะมีวัดอยู่ด้านใน โอ้จริงๆน้ำก็ใสมากเหมือนกันนะ เนี่ย เขียว <laughs> ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันค่ะว่าด้านบนที่ท่าเรือนี้มีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมารอเรือใหม่กัน เพื่อที่ไปอีกสองจุดนะคะ แม่จะบินบินไป เอ้ยเขามีวงดนตรีด้วยอ่ะ น่ารักจุงเออ ว้าวเดี๋ยวเราจะเดินอีกประมาณเจ็ดสิบเมตรนะคะ ก็จะถึงวัดแล้ว อ๋อ เอาจริงก็ร้อนเหมือนกันนะ ว้าว สวยมาก วิวทะเลสาบ
วัดซวนกวางตั้งอยู่ริมฝั่ง sunmoonlake ประเทศ taiwan ค่ะ เป็นวัดเล็กๆที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับพระถังซัมจั๋ง และเชื่อว่าวัดนี้นะคะ ได้เก็บรักษาพระอัฐิส่วนหนึ่งของพระถังซัมจั๋งที่ได้รับการอัญเชิญมาจากประเทศจีนด้วยนะ ที่สำคัญนะ ได้พาครอบครัวมาเที่ยว เปลี่ยนบรรยากาศชมวัฒนธรรมต่างแดนก็สนุกดีเหมือนกันค่ะ และป้าก็ไม่พลาดเลยที่จะเดินเข้าไปขอพรอีกตามเคย จะบอกว่าขอนานด้วยนะบอกก่อน และตรงใจกลางทะเลสาบก็คือเกาะลาลูค่ะ เชื่อว่าเป็นเกาะที่เชื่อมโยงกับพลังศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามองจากด้านบนนะคะ เกาะนี้จะเป็นเกาะที่แบ่งทะเลสาบ โดยส่วนหนึ่งนะคะ มีรูปร่างคล้ายพระอาทิตย์ และอีกส่วนหนึ่งคล้ายพระจันทร์ค่ะ จึงเป็นที่มาของ Sun Moonlake นั่นเอง
อ่ะไป เดี๋ยวเราจะไปกินไข่ต้มใบชากัน
ไข่ต้มใบชาเป็นของขึ้นชื่อที่นักท่องเที่ยวจะมาลองชิม สามารถซื้อได้ตรงทางเข้าวัดใกล้ๆบันไดราคาฟองละ สิบห้า หยวน
ร้อนร้อนมาจากหม้อเลยค่ะ
ไข่ขายยังไงนะคะ
ฟองละสิบห้าบาทเอ้ยสิบห้าหยวนเออ
ฟองละสิบห้า เออสิบห้าหยวน
ห้าอยู่ก็คือสิบสอง
เออ โอเค
เออ
อ๋ออุ้ยยังมี
ให้โอ้ยยังมีเปลือกนะ
ยังมีเปลือกนะ เรามากินไข่ไข่ต้มใบชากัน มา ไหน ดูหน่อย
ป้าเขาขนมาจากเซเว่นเลย ไม่ใช่แม็กกี้ป่ะ
ดูไข่ ดูไข่ มันจะมีความแบบไข่มาก
ขายแม่นะ
อ่ะอ่ะอ่ะสวีอย่าสวี
ไข่อร่อยค่ะ
ไข่อร่อยค่ะ
เอามาอีกคู่นี่อีกคู่นึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใส่ปากเดี๋ยว
คู่หนึ่งคู่หนึ่ง อ่ะอ่ะกินเร็วกินไข่
ยังยัง
กินทั้งเปลือกเลยจ้า
ยังแกะกันอยู่เลย
แกะก่อน
แกะก่อน
อืม อือหือเปลือกไข่
ไม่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 ได้แล้วอยากแกะช้า
เปลือกไข่เต็มเลย ฉันแกะไงเนี่ย แต่อร่อยนะ อืม อร่อย
เอาอีกสี่ฟองไหม
เยอะไป อร่อยมากเลย
เดี๋ยวคนเล่น
คือเหมือน มันมีซีอิ๊วอยู่ด้านในอ่ะ แล้วอ่ะ ไม่รู้กันว่าเขาต้มยังไง แต่มันซึมไปกับเปลือกไปเลยเหรอ แล้วไข่ยังเป็นแบบเม็ดไข่แดงอยู่นะ มันเป็นเหมือนไข่ต้มที่แบบต้มในใบชาจริงๆ ไม่ใช่ไข่แบบเหมือนประเทศเราที่เขาเจาะแล้วก็ใส่ใส่ซอสอ่ะ อืม อืม เอาจริงว่าเมื่อก่อนตอนเขาไปเที่ยวเด็กๆอ่ะป้าเขาก็ชอบถ่ายวิดีโอนั่นแหละ แล้วก็เขาก็เป็นคนตัดต่อเอง แล้วก็ write แผ่นซีดีด้วยเมื่อก่อนอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
ต่อมาไม่เห็นตัดต่อเลยให้เขาตัดนะ
ใช่ ตัดต่อคือการแค่คัดชนอ่ะนึกออกว่าสมัยก่อนที่แบบต้องมี write แผ่นซีดีแล้วต้องแล้วเอาซีดีมาเปิดดูอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะดีอยู่ไหน
ซีดีอยู่ไหนไม่รู้ตอนเนี้ย
เออ
และเราก็กำลังจะไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้า Sun Moonlake ซึ่งต้องล่องเรือไปที่ท่าเรืออีต้าเซา เป็นจุดที่ใกล้ที่สุดสำหรับการขึ้นกระเช้า ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ถ้านั่งจากท่าเรือวัดสวนกวางค่ะ บรรยากาศบนเรือดีสุดๆไปเลย ถือว่าได้นั่งพักสักแป๊บหนึ่งให้ป๊าแม่หายเหนื่อยเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ให้เราหายเหนื่อยนี่แหละ
今天日月潭很热，太阳很大，下船记得打伞，打伞啊。
ที่ต้าเซานะคะ เราจะไปขึ้นกระเช้ากัน ซึ่งกระเช้าอยู่ตรงนู้น ที่เนี่ยค่อนข้างเจริญมากๆเลยค่ะทุกคน ดูดิ มันจะเป็นแบบ landscape แบบนี้เลยอ่ะ เป็นลานอย่างนี้เลย
จำได้ที่เรามากินอะไรแถวๆเนี้ย
อ๋ออ๋อใช่ใช่ไส้กรอก
ตอนเย็นๆน่ะ
<laughs> นี่เราไปไหนอ่ะ อ๋อ มันคือทางเดินไปกระเช้า ก็ค่อนข้างไกลนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็
ดี
เดินได้
กลางคืนเนี้ย
บ้านนี้สวยมากเลยอ่ะ ตัดกับวิวภูเขาแล้วแบบ จึ้ง โอ้ สวยจริง
ถูกป่ะด้วย
โอเค ใน ใน ในเกาะ เอ้ย ในท่าเรือของอีแท อีแทอะไรนะ
อีตาเถา
อีต้าเถา
อีตาเถา
ใช่เหรอวะ อีต้าเซา
ใช่ อี
อี
อีต้า
ตาเถา
ตาซาว
เซาจะมีแบบฟาโมซาน
อีตาเถา
ขึ้นไหมคะขึ้น
ด้วยค่ะฟาโมซานคืออะไรคะ
ฟาโมซัน
ขึ้นขึ้น
ฟาโมซาน
ฮะ
ขึ้น ขึ้น
Cultural Village ฟ้าทางนี้
ขึ้นนี่
เป็นลักษณะเหมือนกับชนเผ่าดั้งเดิม
อ่ะ อ่า
ชื่อเผ่าฟาโมซานในนั้นเขาก็เลยสร้างเป็นแบบเหมือนอนุรักษ์ดูวัฒนธรรมเก่าๆ
อ่า
มีคนแต่งตัวฟาโมซาน แล้วก็ มีแบบ สวนสนุกเด็กเล่นอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เครื่องเล่นหวาดเสียว
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เขาเลยหวาดเสียว ตอนนี้นะคะ เรา เราก็มาถึงตรงโดมที่จะเป็นทางขึ้นกระเช้านะคะ แล้วเราก็ต้องรีบเดินขึ้นค่ะ เพราะว่าเหมือนเด็กมาทัศนศึกษากันเลยตอนนี้ คนเยอะมาก ค่ะ พอขึ้นมาชั้นสองก็จะมีแบบของ souvenir ขายเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน หลอกล่อเด็กได้ดีมากเลยจริงๆ ทั้งหมดทั้งไหนปารีบเดินรีบเดิน อ๋อแชมป์อ่ะ แชมป์ มานี่ เร็ว ไป พอเราพอเจอที่ Information Center นะคะ เราต้องเดินมาตรงนี้ Boarding Entrance ที่ Ropeway มา ทันอยู่ ปึ๊บปึ๊บ ด้วยความที่เรา ซื้อบัตรที่รวมกับ Ropeway มาแล้วนะคะ ทำให้ ตรงนี้เราก็คือขึ้นได้เลย เพียงแค่ แสดงบัตรขึ้นมา เร็ว เร็วแล้วค่ะ อ่า จะมี Crystal Cabin กับ Regular Cabin นะคะ ซึ่งเราจะขึ้น Crystal Cabin นั่นเอง Crystal Cabin ก็คือแบบใส สีเขียว
请问
Six
ซิส แต่ว่าซื้อสิทธิ์เป็นดิจิตอลแล้วครับ
มันล็อก โอ้ย ถ้าใครอยากจะไปคริสตัลต้องต่อแถวฝั่งซ้ายนะคะ ถ้าเกิดแถวฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นแบบ เอ่อ กระเช้าธรรมดาที่ไม่ได้มีพื้นใส เนาะ แล้วก็เรามาพร้อมกันหกคนก็สามารถขึ้นหกคนได้เลย
กระจก
นี่ เนื่องจากวันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะ มันก็เลยแบบคนน้อยมาก
ไม่เป็น
คิวน้อยมาก ตอนนั้นครั้งปีปีก่อนๆที่โอเคยมา taiwan แล้วแบบไปต่อที่เหมาคงอ่ะ รอเป็นชั่วโมงทุกคน อันนี้คือรอประมาณแค่สิบนาทีเองอ่ะ เออ ไม่ถึงด้วยมั้ง มาแล้วก็เป็นกระเช้าสีเขียวนะคะทุกคน กระเช้าสีเขียว ขึ้นเลยขึ้นเลย
ต้องถ่ายด้านนอก
ชึบ
กลัวความสูงนี่แย่เลยนะ
นี่ นี
แล้วก็อย่ามอง
่
อ๋อไม่ลงเลย
มันก็จะใสๆแบบนี้
ถ้าไม่มองแล้วขึ้นคริสตัลมันก็ไม่คุ้ม
ถูกใจ
เขาเปิดออกไปข้างนอกได้ปะ
อ๋อ มันเป็น มันเป็นแบบว่าประตูอัตโนมัติค่ะ เขาก็จะปิดเลย
ใช่ไทยซีโอฟ้ามามาปิดโดนขาบ้านแล้วก็ตัวอะไรกัด
การคนแบบ
อืม
เมื่อวาน
ยาว
อ๋อไม่อบหรอกคนละตัว
เออใช่ใช่
เออเออ
อู้
โอ้ย
จริงๆก็ไม่ได้หวาดเสียวขนาดนั้นค่ะ แต่เน้นวิวไว้ก่อนไง <laughs> และเราก็เลือกนั่งกระเช้าแบบคริสตัลนะคะทุกคน เห็นวิวทุกอย่างแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ มีป่าที่เขียวชอุ่มตัดกับสีท้องฟ้าและทะเลได้ลงตัวมาก ที่ทำให้น่าหวาดเสียวจริงๆ คือตอนมองลงไปข้างล่างนี่แหละ กระเช้าลอยฟ้านะคะ มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดแปดเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ หกถึงสิบ นาทีต่อเที่ยวค่ะค่าบริการประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย หยวน และเพื่อนๆไม่ควรพลาดการนั่งกระเช้าลอยฟ้าเลยค่ะ เพราะ sunmoonlake เป็นหนึ่งในทะเลสาบที่สวยที่สุดในเอเชีย เพื่อนๆจะเห็นวิวทั้งหมดแบบไม่มีอะไรกีดขวาง ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนก็สวยไปหมดเลยค่ะ สีท้องฟ้าและทะเลนี่มันแบบประทับใจจริงๆอ่ะ ป๊าแม่อยากมาเที่ยวนะคะ ยังมีแรงอยู่ จัดเวลามาได้ก็มากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
นี่เรากำลังขึ้นเรือกลับแล้วนะคะทุกคนหลังจากเดินไปขึ้นกระเช้ามา แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปท่าเรือชุยเฉยชุยอะไรวะ สักอย่างเนี่ยที่เราที่เรามาค่ะ ว่าเดี๋ยวเราต้องนั่ง รถบัสไปไทเปตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ แหมสวยมาก Sun Moon Lake สวยมาก ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ recommend เลยจริงๆว่าแล้วก็ครั้งหนึ่งก็ลองมาดูนะคะ ก็คือ ดีอะ ท้องฟ้ามันก็สะอาด น้ำก็ใส และโชคดีมากที่วันนี้ฟ้าเปิดทุกคน เพราะดูพยากรณ์อากาศมาแล้วเนี่ย ช่วงเที่ยงหรือบ่ายอ่ะ ฝนน่าจะตก ก็คลิปต่อไปก็เดี๋ยวเจอกันนะคะที่ไทเป จะเป็นยังไงก็รอชมเลยจ้า บ๊ายบาย
ความสุขในการเดินทางไม่ใช่แค่สถานที่ที่เราไป แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือเราไปกับใครค่ะ การได้ใช้เวลากับครอบครัวได้เห็นคนที่เรารักตาเป็นประกายตอนเห็นอะไรแปลกใหม่ ก็ทำให้เรามีความสุขไปด้วยเลย เพราะว่าความสุขอยู่ในทุกที่ที่คุณไปค่ะ See you next trip อย่าลืมนะคะ มา Sun Moon Lake ต้องขึ้นไปกินไข่ต้มใบชาและนั่งกระเช้าลอยฟ้า ประทับใจมากจริงๆค่ะ และไฮไลท์สุดท้ายค่ะทุกคนคือขนมร้านนี้ค่ะ พอขึ้นท่าเรือมาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอร้านนี้เลยค่ะทุกคนอยู่ตรงข้ามท่าเรือพอดีเป๊ะเป็นขนมโฮมเมดนะคะ แนวแนวแบบเอแคลร์ค่ะทุกคนแต่ว่าแป้งเขาจะกรอบมากๆ ชื่อแบรนด์ว่า Baking Story นะคะ ใครที่มาตรงนี้นะบอกเลยว่าต้องมาลองก็โดนคุณแชมป์บ่นเลยค่ะ เพราะว่ากินคนเดียวไม่แบ่งเลย
谢谢
บ๊ายบาย
อืม
อร่อยปะ
อร่อย อร่อยมาก มันมีความ creamy มันเหมือนของโอ๋มันเหมือนเอแคร์อะแต่ว่าไอ้แป้งมันกรอบอะ
ก็แป้งกรอบมาก
แป้งกรอบมาก อืม อื้อฮือ
เยอะมาก
<chuckles> เยอะมาก
อร่อยนะ
อืม